นกเยอะมากค่ะ มีแต่ตัวสวยๆนะคะเพื่อนๆ อุ๊ยมีลายน่ารักเยอะเลยค่ะ เอาเดินกันให้ไขว่เลยค่ะ เยอะจริงๆ อ้าวบินไปแล้ว โน่นเขาให้อาหารตรงโน้น <laughs> อ่ะ นี่ เออ